งวดนี้ สามใบสิบแปดล้าน
อืม สามสิบแปดล้าน
สามใบสิบแปดล้าน
สี่หนึ่งสี่ศูนย์
เลขลาวเมื่อวานก็ออกเจ็ดสี่ สิบสี่กุมภา
นี่สองสี่อ่ะ สองสี่นี่ก็มาแรงไงนะสองสี่
สองสี่นี่ก็มาแรง
อืม สองสี่สี่สอง
สองสี่สี่สอง ผมมีเงินอยู่ร้อยเดียวเนี่ยผมจะซื้อตัวไหนได้นี่
ได้ได้
มีหนึ่งร้อยบาท
ได้
ซื้อตามเลขเลยไหมนี่
ห้าหนึ่งแปด
หนึ่งแปดห้าหนึ่งแปด
มีหกหนึ่งแปด มีหกหนึ่งแปดนะ
ห้าหนึ่งแปด
มีหกหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเก้า
จะกี่ซื้อตัวไหนเนาะยังไม่ฝันฝันอยู่แต่ว่าเพราะว่าเลขมันเลขสูงไหม ห้าหนึ่งแปด นี่เด้ห้าแปดหนึ่งนี่
ตกกับ
นี่เด้นี่ ห้าหนึ่งแปดห้าแปดมันอะไรนะ
อืมอืม
มันห้าหนึ่งแปด
เอออันนี้มันห้าอันนี้มันห้าแปดหนึ่งเออ
อันนี้มันห้าแปดหนึ่ง เอาห้าแปดหนึ่งมา
เอามา เอาไปเลยเจ้า
เอา นี่
ห้าหนึ่งแปดไปเลยจัดไป
ซื้อตามหมายเลขธนบัตรนี่แหละครับท่านผู้ชมห้าหนึ่งแปดใครอยากได้ รางวัลที่หนึ่งเอาเลยนะครับผมซื้อแบบง่ายๆเลยเพราะผมแบบ ประทันฝัน
อืม
ห้าหนึ่งแปด ข้างหน้าเก้าสามสามเก้า
ยังไม่มีงบ
ยังไม่มีอาจารย์ว่าเลขไหนมาตัวเดียวงวดนี้ชอบตัวไหน
ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำแต่คนขายบอกสิบสี่
ยี่สิบสี่น้ำสองสี่น้ำ
วันวาเลนไทน์เนาะ
สิบสี่
มันไม่ออก
วันวาเลนไทน์มันจะออกหรือออกได้มันก็จะซื้อได้บ่
มันเป็นเลขตัวตั้งเลยแหละสิบสี่นะเลขตัวตั้งเลยแหละ
เด็กตัวตั้งเลย
อืม ตรงมาก็สองสี่
สองสี่ นั่นไงนั่นเลขไหนนั่น
ไม่ชื่อ
โอ้สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปีสอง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 โอ้เบิ้ล เบิ้ลสองสองไง อันนี้ของผมเอา ห้าหนึ่งแปด มันหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งเนาะ สื่อตามหมายเลขเจ้าของเนาะ
งวดเมื่อกี้มันหนึ่งหนึ่งก็สี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็เลขหน้าอยู่ข้างหลัง งั้นนะสิบสองล้าน
พอหกล้านก็ได้ในงวดนี้พระอาจารย์ คนขายชอบสิบสี่สิบสี่มันซื้อไม่ได้ดอกเชื่อผมนี่
อืม
ไอ้ฮะซื้อไม่ได้ดอกสิบสี่นะ
จะเอามาไม่รู้แต่ว่าสองสี่ก็มาแรงสองสี่
สองสี่ก็มาแรง
สองสี่สี่สอง
สองสี่สี่สอง
จะเก่งเลย
ตัวเต็งเอา นี่นะครับ ห้าหนึ่งแปด ตัวเต็งสิบสี่ สิบสี่วันวาเลนไทน์นะครับ
อืม
ทำไมขึ้นเร่งใส่แต่ถามหาศูนย์ ชอบนี่
เอา สี่ร้อยบ่
อืม
โอ้สามห้าศูนย์แล้วทีนี้ อาจารย์ชอบสามห้าศูนย์ไงแต่ห้าศูนย์ก็สวยเลยเลยคนนี้
อืม
ห้าศูนย์สองสองนี่สวย
ให้มีเงินก่อนค่อยเอา อันนี้อันนี้เท่าไหร่
สาม
สี่ร้อย
สี่
สามร้อย
เท่าไหร่
อืมหก หก
สี่ร้อยหกสิบ
หกร้อย อืม
อันนี้สี่ร้อย
อืม
ห้าหก
อืม
มีอยู่วะ
นี่
สามห้าศูนย์นะครับใครชอบเลขพระอาจารย์สามห้าศูนย์ อืมของผมตัวนี้แหละครับนี่ผมเอานี่ ผมแบบ ผมมีเงินอยู่ร้อยเดียวนะครับผมก็เลยเสี่ยงเลยเข้ามาในไหนก็ช่วยอุดหนุนกันแล้วเนาะ
<laughs>
แหม
แม่น แม่นแล้วแม่นแล้ว
อาจจะบุญวาสนาหกล้าน
เออก็ไม่แน่
ถ้าถูกก็เจอกันเด้อเอง
ได้
<laughs> ทะเบียนรถอาจารย์ก็ว่าห้าสามแปด เงินมันมีเงินอยู่ร้อยเดียวนี่มันมีแต่หกสามแปด
อืม
เอา
เก้าสามแปด
เอานี่แหละเอานี่แหละ
อันนี้แหละมาแล้ว
เอานี่ ตามงบนี่แหละหกล้านก็เอา
อืม
ถูกหกล้านนี่เดี๋ยวจะให้พิเศษอยู่ดอกคนขาย นะครับคนขายบอกว่าสิบสี่กุมภาเลขมันเลขมัน ผมบอกมันซื้อไม่ได้ดอกสิบสี่กุมภานี่
อืมไม่ได้หรอกอันแล้ว
อันแน่นอนเนาะ
อืม
เลข
แต่ว่าไม่ออกว่าสองสี่เนี่ยมาแรงอ่ะฮะ
อืมตัวไม่ออกสิบสี่นี่ไม่ออก
ไม่ออกคิดว่าไม่ออกหรอก
ไม่ออกเลย
สองสี่สังเกตเลยแต่ละแผงยังไม่ค่อยมีเลย สองสี่
อืม สองสี่
อืมสองสี่สี่สอง
ครับผม เอาไปมากับมักเลยเด้อ
สองอืม
นี่แหละผมก็เอาตัวนี้แหละ
อืม
เสียงไทยตัวเจ้าของนี่แหละครับมา
แต่ว่ามาแรงที่สุดคือสิบสี่นี่นะ
สิบสี่มาแรงสุด
แต่ว่าที่ออกคือไม่ออกไม่รู้
อืม นี่แหละ
อันเด้หลวงตาเนี่ยไปสามร้อยหลวงตาสามร้อยหายังทันได้เลย
สิบสี่กุมภา